สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อั๋นก็จะมีตัวรถเก๋งเข้าใหม่อีกรุ่นหนึ่งมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับผู้ลูกค้าได้รับชมกัน ถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกอั๋นรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย และก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้อั๋นขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลย เรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า ตัว E รถปี สองพันสิบหก นะฮะ อีกคันหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีคุณลูกค้าเลือกหลายคันนะครับ เพราะว่าอะไรตัวรถรุ่นนี้มันเป็นตัวรถที่ยอดนิยมครับ เป็นตัวแบรนด์ตลาดที่ซื้อง่ายขายคล่อง อะไรถูกสามารถหาได้ง่าย ศูนย์บริการก็เยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสมมุติว่าอันเป็นเจ้าของตัว Vios คันนี้แล้ว ในระยะเวลา ห้า ปี หก ปี อันค่อนข้างที่เริ่มจะเบื่อแล้ว อยากจะเอาไป turn หรือว่าอยากจะไปเปลี่ยนรุ่นอื่น ราคายังไม่ตกเลยด้วยซ้ำนะครับ ตรงนี้ฮะถือว่าเป็นตัวจุดเด่นๆเลย แล้วก็ในเรื่องของตัวการจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดดูจบแล้วสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ ส่วนของตัวด้านหน้านะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะแล้วก็โลโก้โตโยต้าก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ จะมีเส้นแถบโครเมียมซ้ายขวา แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวหลอดไส้เดิมอยู่เพราะมันเป็นตัวรองท็อปนะครับ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกตรงนี้ไม่มีสามารถใส่เพิ่มเติมได้ อันนี้ไม่กี่บาทจิ๊บจอยนะฮะเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อนะครับสำหรับตัวเครื่องเนี่ยนะฮะเดิมไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะฮะเป็น หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเครื่องสวยเลยนะฮะไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มกิ๊บกิ๊บเลย อันนี้คือสภาพแบบแห้งๆเลยนะฮะสวยมากนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบ Vios เนี่ยถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับถ้าเกิดใครที่กำลังมีแผนจะออกรถเก๋งใช้งานสักคันหนึ่งใน B segment แบบนี้นะครับ อันก็ขอแนะนำเป็นตัว Vios แบบนี้จบแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนตัวด้านหน้านะครับ เรามี warranty ร้านให้ก็คือการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์ หก เดือนหรือว่า หมื่น กิโลนะครับ พร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนานอีก หนึ่ง ปีเต็มๆ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระบบไฟ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ตรงนี้เรา service ให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วครับ ไม่ต้องเป็นห่วง เพราะนั้นถ้าเกิดใครอยากได้หรือว่ามีแผนที่จะออกตัวรุ่นนี้อยู่แล้ว ติดต่อมาเดี๋ยวอ่านให้รายละเอียดอย่างชัดเจนอีกรอบหนึ่งนะครับ เราไปดูด้านข้างกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวด้านข้างนะครับ เดี๋ยวก่อนออกจากร้านเราก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถ แล้วก็คลีนนิ่งให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้านะครับ ส่วนของตัวล้อเนี่ยเป็นแม็กอลอยเดิมโรงงานนะฮะยางเป็นของ Bridgestone นะครับแต่นี่เป็นตัวยางปีใหม่อยู่ดอกยังเหลือเยอะนะครับใช้งานได้ยาวๆ แล้วก็ส่วนของตัวไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะอยู่ตรงกระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ body ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับรถใน B segment เนี่ยหรือว่าในเครื่อง หนึ่งจุดห้า เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากเลือก มีตัวเลือกอะไรกันบ้าง ถ้าเกิดได้แนะนำนะฮะ City Vios ตัวรุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่าพอแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ว่าเราจะใช้งานในตัวเมืองหรือนอกตัวเมืองเนี่ยถือว่ามันตอบโจทย์นะครับ สมมุติว่าเรามีครอบครัวพ่อแม่ลูกที่ต้องการใช้รถสักคันหนึ่งที่ขับขี่ได้สบาย แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ Vios ถือว่าจบกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพวกแบบ accessory หรือว่าของแต่งต่างๆ คือมีรองรับค่อนข้างที่จะครบถ้วน แล้วก็ราคาสามารถจับต้องได้ง่าย อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่หลักๆเนี่ยก็คือในเรื่องตัวการจัดไฟแนนซ์แหละตัวรุ่นนี้เนี่ยมันแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับ เราก็เลยลองคิดดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันไม่เป็นแบรนด์ตลาดเนี่ยยอดจัดคงไม่ได้สูงขนาดนี้หรอก เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีเนี่ยฟรีดาวน์ได้เลย แต่ถ้าเกิดไม่มีเครดิตไม่ต้องดาวน์เยอะ นะครับ อาจจะมีการดาวน์บ้าง แต่ไม่มีคำว่าดาวน์เยอะแน่นอนนะฮะตรงนี้บอกเลยว่าตามนั้นแน่นอนนะครับ แล้วก็ส่วนตัวล้อหลังก็เช่นเดียวกันนะฮะก็จะเป็นตัวซีรีส์เดียวกันนะครับ สีสวยนะฮะสีนี้สีบรอนซ์เนี่ยถือว่าเป็นสีที่ทำความสะอาด แล้วก็ดูแลรักษาได้ง่ายนะครับ ตรงนี้ก็คือในส่วนตัวด้านข้างนะฮะ body ใหญ่นั่งได้สบาย เดี๋ยวภายในใหญ่กว่านี้อีกเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งเราไปดูด้านท้ายกันต่อครับ เรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อครับ ในส่วนตัวฝาท้ายเนี่ยฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับ รถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอน โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ ตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ส่งตัวไฟเบรกของสามจะอยู่ภายในห้องโดยสารอีกทีหนึ่งคราวนี้แล้วว่าตัวฝาท้ายเนี่ยอันขออนุญาตเปิดให้คุณลูกค้าดูสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นในเรื่องของตัวความกว้างด้วย ภายในเนี่ยสามารถเก็บของหรือว่าพวกแบบบรรจุสัมภาระได้ค่อนข้างที่เยอะมากนะครับ เพราะว่ามันลึกและก็กว้างนะฮะ อีกอย่างเนี่ยก็คือพวกแบบยางลงยางอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ มีให้พร้อมนะฮะแม่แรงยางสำรองนะฮะเป็นของดันลอปด้วยนะครับ แล้วก็ตัวพวกแบบอุปกรณ์ต่างๆ ในการถอดล้อมีให้กับลูกค้าได้ครบหมดนะครับ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าคุ้มอยู่แล้ว รถเดิมๆนะครับ Vios เนี่ยเรารู้กันดีอยู่แล้วครับ ทั้งในส่วนของตัวรถที่มีการใช้งานเยอะ หรือว่าเป็นตัวรถที่มีการใช้งานน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดรถไม่เดิม รถไม่สวยจริง เราไม่เอาเข้ามาขายที่ร้านแน่นอน อันนี้ก็คือในส่วนของตัว body รอบนอกทั้งหมด เดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันต่อครับ เรามาดูในส่วนของตัวด้านในกันต่อเลยนะครับสำหรับตัวคอนโซลด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัว Airbag หรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้ และก็เครื่องเล่นนะฮะเป็น ซี ดี เป็น ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม นะครับเขาจะมีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็ ยู เอส บี มาให้นะครับส่วนกับตัวแอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกนะครับแล้วก็มีช่องเก็บของกระจกจริงทั่วไปแอร์เย็นมากนะครับและกุญแจก็จะเป็นแบบรีโมทนะฮะกระจกไฟฟ้ามีตัว central lock แล้วก็จะ auto ช่องฝั่งคนขับอย่างเดียวนะครับส่วนสำหรับตัวกระจกมองข้างและพับกระจกมองข้างตัวนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวเกียร์นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้ สามารถ change เล่นแบบ manual ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได แล้วก็สุดท้ายนะฮะก็จะเป็นตัวเบาะนะครับเป็นเบาะผ้าสีดำนะฮะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับแล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยเส้นสีน้ำเงินน้ำเงินเล็กๆน้อยๆเพื่อความสวยงามภายในเนี่ยถือว่ารถสะอาดมากรถใหม่มากนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวการโดยสารฝั่งคนขับหรือว่าฝั่งคนนั่งข้างคนขับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวพื้นที่ด้านหลังตรงนี้เนี่ยสามารถนั่งโดยสารได้อย่างสบายทุกตำแหน่งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัววิสัยทัศน์ในการมองเห็นนะครับหรือว่าในเรื่องตัวการขับขี่เฟอร์แมนของตัวรถอะไรต่างๆแบบนี้เนี่ยถือว่ามันสมบูรณ์เกือบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเกิดไม่มีคำว่ารถมือสองเนี่ยอันนี้ก็เหมือนคุณลูกค้าได้ออกห้างป้ายแดงกล้าพูดแบบนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวไปสรุปกันหน้ารถดีกว่าครับแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้อีกทีหนึ่งไปครับ เราดูในส่วนของตัว Vios หนึ่งจุดห้า ตัว E คันนี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะรถปี สองพันสิบหก สุดท้ายนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวราคาสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะฮะไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับในส่วนตัวคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าอันฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ